สวัสดียามเช้าครับอาหารเช้าอีกมื้อหนึ่ง ที่โฮมสเตย์เกาะพระทองนะ อันที่ตากอยู่บนภาพผมสลงไป ไม่ไรหรอกอยู่คนเดียว นั่งชมวิวอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งพี่เขาก็เอาอาหารมาฝากนะครับ คือบอกเขาว่าผมอยากกิน หมูผัดปลาเค็มแบบเมื่อวานนี้อีกนะดูใกล้ๆมอนมันมืดไปนิดนึง หมูสามชั้นที่ <coughs> ใครที่ยังไม่เห็นนะครับ ไปดูได้ครับคลิปที่ผมทำไว้ <coughs> เฮ้ย นี่ครับคลุกข้าวกินแม่ สุดยอด ไปดูคลิปที่ผมดูเรื่องโฮมสเตย์เกาะพระทองน่าจะเจอนะ ที่ผมทำกับข้าวกับ เอ่อกับเขาในบ้าน แล้วก็มีอาหารนี้ด้วยครับ อร่อยมาก หวาน ออกหวานหวาน ครั้งแรกที่ผมมากินเลย เป็น เมนูอย่างแรกที่ผมเพิ่งเคยกินเนี่ย ขายกันเนี่ยขายกันเป็นร้อยแล้วเนี่ย ที่เกาะพระทองมีคนทำขาย อร่อย ไม่มีไฟฟ้านะพี่ เอ๊ะมันอร่อยเงี้ย อืมอร่อย ตอนนี้มากี่คนที่นี่
มาสองคนค่ะ
สองคน
สตม กินข้าวไข่โอแม่ทอดไข่ให้เอา เอามา กินข้าวกับทอดไข่
ขอบคุณครับ
กินข้าวกับทอดไข่ครับ กินข้าวกับทอดไข่นะแม่ทอดไข่นะ
อร่อยจริง หมดเลย เพิ่มข้ามหน่อย พี่ทอดไข่เหรอ ผมผมขอไข่ดาวใบหนึ่ง ขอไข่ดาวเข้าใบหนึ่งครับ แต่นี่ดีกว่าทิ้งทีเดียว อืมปลาสีเสียด ทำอาหารชนิดนี้ได้อร่อยที่สุดแล้วอย่างอื่นจะไม่อร่อยเท่านี้ กี่โมงแล้ว อีกสิบห้านาทีเรือออกครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ กินข้าวยัง ชื่ออะไรเอ่ย ฮะ อร่อยจังเลยอ่ะ คือไงวะ ฮึบ เป็นอาหารเช้าที่มีความสุขครับ ชมวิวไปด้วย สบายๆ จิบกาแฟนะครับ ไปแล้ว ตัวน้อย อืมอร่อย ยิ่งกินกับไข่เยอะยิ่งอร่อย หมู ผัด ปลาเค็มผมทำกินแน่นอน เจอกันแน่ อาทิตย์ขึ้นตั้งนานแล้ว ไม่พ้นเขาที ที่แรกผมว่าจะเอา เอาเรือที่บ้านโฮมสเตย์เขาไปส่งนะ เติมน้ำมันให้เขา นะก็ขึ้นไปขึ้นมา ไปแบบปกติเรือเมล์ดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมาก็คงได้กลับแบบเรือเมล์เหมือนกัน เพราะว่าเราไปงานก็ไปคนเดียว เขาต้องเติมน้ำมันให้เขาอีก แล้วฝนก็จะตาจะตกอะไรเงี้ย อืม ครับเนี่ยเนื้อปลาสีเสียดเป็นเงี้ย ปลาที่ทำเค็มอร่อยที่สุดหั่นชิ้นเล็กกว่านี้เนี่ยหั่นชิ้นเท่านี้ ทอดให้กรอบเนี่ยแล้วก็มาเอาหมูมา รวนใส่น้ำตาลนะแล้วก็มาคลุกด้วยกัน เน้นออกหวานนะ
เขาจะกินข้าวไข่เจียว
มากินเลยนั่ง
เอานะ เขาเรียกไข่ต้มเจียว
เนาะ
เรียกทั้งไข่ทั้งต้มทั้งเจียวเอานั่งให้ดีนั่งให้ดีนั่งให้ดี
เมื่อคืนได้ไปส่องกุ้งป่ะ
ไม่ได้ไปค่ะน้ำน้ำไม่ใส
อืม
น้ำขุ่นเพราะฝนตก
โหอาหารที่นี่เป็นอาหารที่ผมชอบมากอร่อยจริง ดูหน้าผมจะไปทำกินเอง แต่ปลาพิเศษขายในตลาดโลเท่าไหร่
ไม่ทราบเหมือนกันเราไม่เคยซื้ออ่ะ
อืม
ซื้อแต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่ซื้อปลาในตลาดพี่ต้องไปแช่น้ำนะคะ
อืม
แช่ให้นานๆเลย
เหรอ
ค่ะ ครับวุ้นติ้นกินลูกกินข้าวคนเดียวเดี๋ยวกินวุ้นติ้นเอา
มาเผื่อมันหั่นยาก
ข้าวก่อน เพราะว่ามันมันมันเค็มเค็มจัด
สวัสดี กินข้าวยัง
ลูกกินไหมข้าวนี่น้องกินได้ไหมข้าว
เนี่ยสมาชิกครอบครัวของพี่เขา แล้วก็มีไอ้ตัวเล็กอีกคนหนึ่ง แล้วพี่ผู้ชายเขาไปหาปลามาให้กินทุกวันจนทั้งแข็งแรง <laughs> เนี่ยคนโตนั้นชื่อน้องแก้มเนาะ อร่อยมากเลย ผมจะซื้อ เออหมูซื้อหมูสามชั้นมาใช่ไหมมาหั่นเนี่ยแล้วก็
ค่ะ
เจียวใส่น้ำตาลทราย แล้วใส่เนี่ยที่ทอดแห้งๆไป
ค่ะ
เจอกันแน่
<laughs> ได้อะ ด้วยได้อะ
อร่อยไหม
ลูกคันนี้เลยลูกโก้เว้ย ลูกโก้เว้ย
อร่อยไหม
รอดไหมโกเยี่ยมเยี่ยมไหม
อร่อยไหม
เยี่ยมไหม กินเด็กเฮ้ย พี่มันกินจานหนึ่งอ่ะน้อง พี่น้องมันกิน
อืม
วันหนึ่งอ่ะพี่มันกิน นิดเดียว
อืม
จานหนึ่งพี่มันกินวันหนึ่งได้มั้ง นี่กินกินหมดค่ะเนี่ย แก้มมากินข้าวน้อย
แก้มแนะนำตัวเองหน่อยจ้ะชื่ออะไรอยู่ปอไหน
ชื่ออะไรบอกอะไร
ชื่อบุริปัตเวียนนาค อยู่ชั้นป สอง โรงเรียนเกียรติประชา
เดี๋ยวคือ